ครับวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับของ อางานสมโภชนมัสการหลวงปู่โชคชัยนะครับ วันนี้มี มหรสพนะครับ มาจัดแสดงนะครับให้ พี่น้องนะครับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาได้ชมกันนะครับก็คือ อวงหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับ รายล้อมด้วย การออกร้านนะครับของกินนะครับแล้วก็ ของเล่นสำหรับเด็กนะครับ มากมายเลยนะครับ ก็ดูช่วงนี้บรรยากาศโดยรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ชม การแสดงของวงหมอลำนะครับวันนี้คนเยอะมากนะครับเป็น
หัวจักหัวเรือขาดบ่ได้นะครับงานบุญงานประเพณีหรือว่านะครับความเจริญนะครับของบ้านเมืองเราต้องอาศัยท่านผู้นำนะครับนำพาพี่น้องนะครับไปสู่ความเจริญนะครับนักพัฒนากยุนีนัก
ช่วงนี้ก็เข้าสู่พิธีเปิดแล้วนะครับมีพลุเป็นสัญญาณแล้วนะครับไป
นะครับ ซอยเหลือสังคมนะครับเสียสละเพื่อชุม
ชม ม่วนๆกันเลยนะครับ
ขอได้รับความสนุกความบันเทิงและความขอบคุณจากพวกเรารัตนศิลป์เอ็นตาไทยราชครับ ขอพลังเสียงจากรูปหล่อสาวสวยแดนเซอร์รัตนศิลป์หน่อยแล้ว
ผู้บ่ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าหูบ่นอน้องลาก็ปานฟ้าเปิดมองส่องหา ให้ ที่ผ่านมา ต้องโชคชะตามันพอชีวิตนับสู่เอาไว้ โชคดีที่ชีวิตอายมีเจ้าเข้ามาประคองสิยอมให้น้อง หมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ แต่จักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้
เรื่องกษัตริย์แต่งองค์ สิขอย้อนบาทคอเอามาเว้าเล่าให้ฟัง ข้างก้นกี่ตุดสงการเดือนหาเมษาปีใหม่ป่าก็ไข่ป้องทางทางน้ำบนสีโล มีพระสงฆ์เดินภายกายทั้ง มาพานกษัตริย์นางบ่ยานเลยเอาน้ำไหลส่ง องค์การเจ้าหนีไปบ่พ้นที่กษัตริย์นาดน้อยก็เลยจับเอาผ้าสังฆาเจ้าหัวเบา ทิ่มใส่น้ำจมมิงกะบอฟู กำเก้านั้นได้มาจองน้ำสนองจังได้ลงบาดาลเกิดหนาวในน้ำ พ่อกลุ่มพ้นพญาแข่เมืองบาดาลผ่านตำ แม่ท้องแดงเป็นผู้เลี้ยงก็เป็นแค่ดอกดังกา แต่งอ่อนนั้นเป็นศาสตร์น้ำคนที่แนวดนบันดาลถึงพี่มหาวงอาย สายแน่นฝันสัมพันธ์กันแต่ศาสตร์ก่อนลอนมาพอพบอายเลยเป็นเรื่องเรื่องนิทาน พี่น้องเอ๋ย
ผู้ชายน้อยนึกออกโอ้ยไอ้ อะไรผู้ชายน้อยไอ้ แล้ว ลูกแค่ เจสวัสดีค่ะ ขอฝากขอฟังด้วยนะคะเจค่ะ
บ่ต้องฝังหรอกข้านก้นเอา มานั่งค่ะนั่งฉันฉันฉันนั่ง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 ค่ะ ขอโทษท่านลูกน้องฉันเนาะค่ะเนาะเขาปากบ่ดีขอโทษนะคะงามค่ะงามงามงามไปเบิดเลยค่ะบ่เดี๋ยวจะเงียบเลยงามไปเบิดเลยค่ะ ปากบ่ดี
โอ้ย
อันเฮ็ดหนังแน่ฮะ
ไอเฮ็ดเหมือนเนื้อเหมือนตัวเลยค่ะเจ เอาให้ไทยร้อยเอ็ดอีกจำฉันบ่ได้เลยค่ะ
รับรองกันว่าไหนเขาจะตัดแขนตัดขาตัดข้อใส่กระสอบเนี่ยบานเลย
อันนั้นมันขาหันศพโอเค
ขอโทษจะเลี้ยงข้าวค่ะเพชรหนังแน่ค่ะ
อ๋อกะมี่อ๋อแค่ขี้หูค่ะเจ
อืม
แจ๊ขี้ตาค่ะ
อืม
แค่ขี้ดัง
อืม
อะไรซักขี้มูกค่ะเจ
โอ้ยชิมูกันไม่ให้ขอร่างเสียงสวย
อย่าเผาเอาเงินก่อน
ลงกระป๋องกับโอ้ยผู้ให้ก็ได้เงิน
ขอบคุณค่ะเฮ้ยจะจะเอามาให้ผู้ให้เนาะ เอามาให้คนผู้ให้ให้เจ้าผู้ดีก็คนผู้ให้เด้อล่ะเด้อ
อันเป็นหยังจังว่าซ้ำเอาเองชิมูเจ้าหางจิตตายจีเป็นหยังจังมาเขาลั่งเสริมสวยกันแค่ไหนจะว่าฉี่กูเงียนพร้อม
โอ้ยสิบอกคนนั้นคนนี้นะคะเจคันว่าคนมีเงินสยางเนี่ยซื้อได้ทุกอย่างนะคะ
จะวางเงินซื้อได้ทุกอย่าง
ทำไม
เงินซื้อเลขอันว่าได้นะสิบอก
ไว้ สิเอาบ่ข้างทางละหาร้อยในค่ะนี่ ไว้
หาละห้าร้อย
ประมาณหลอนเนี่ยช่าง
อุ้ย อุ้ย ว้าย โอ้ยสกกระโปรงขัดสกกระโปรงแน่โอ้ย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 จะเล่นมะเก่าล่ะเสริมสวยค่ะ ขนขาบอกค่ะนั่น
ไว้
โอ้ยปวดมือเอ้ย
บ่แม่ บ่แม่นค่ะ
ต้มต้มน้ำห้อนต้มน้ำห้อนขูดขนสูง
ไอ้เจ๊เจ๊ถ้าไปหาทวงเขาแล้วก็ของเจ๊หยังกักซ่าคือพี่
อันนี้ขนเช็ค
แล้วเจ้าเซฟก็แบบนี้
หาเซลออมบ้านผู้แล้ว
อุ้ย
เอ้ยบางไกลๆมาเป็นแต่ขี้เกียจตัวสูโอ้ยขนเชียงลกผู้ให้ครับผู้ให้เนี่ยโอ้ยคันนั้นกูสอนในนะคันไปสอนนี่กูว่าเอาได้กูซิดถิ่มเล่นเข้าไป
ถ้าสิว่าฉันเป็น
ว เสียงเจ้าแจ้วเงือกไอไหล ริน นอนหลับแสบซอยกายเมื่อยบ่อยส่งฝันสุบิน เสียงหวานกล้องหูได้ยินดังอมรินทร์ แปลงนางลง มา ซอยไว้หน้าพุ่มพกายแอวกิ้ว เล็บเกียงผิวมือซอยปานเล่า เกษาซองงามปานซ้อดอกกะเลา แม่นทางเจ้าเป็นลูกเต้าพญาใด
สีกษัตริย์ไทยแตงอ่อนน้ำนองอยู่ลำคลองน้องน้ำไปบาดาลเห็นแต่อายมานอนหลับอยู่นานเลยนิมิตเข้าฝันมาคุยกันสั่นดอกว่า
คำตาน้องว่าอยู่ลำพองน้องนำหัวใหญ่คำตาน้องว่าอยู่ลำพองน้องนำหัวใหญ่แต่ในใจแต่ก็บ่อยากสอนอน้องผู้ใครกันไอละลีนอนห่วง กับนางนางจำปีกาสีอยู่นั่นนางสีหักแพงแต่เจ้าคำบอกเจ้าเป็นที่ได้แค่ใหญ่อายก็ยังรับได้อยากส่วนเขาบอดแน่ นอน
แสนอาวรณ์อ้อนคำของชาย มีสาวเสียงไวอยู่ทางบ้านบ่นอบ่แม่นสิตัวแหงตาคอยรอเว้าอีหลีบ่นอพอรูปหล่อมาหาวง
แม่อ้วนองแม่งอนของ ใจดวงนี้อายมีเจ้าผู้เดียวใจอยากสร้างหนทางมาอย่างเดียว ชมสลีหอสะเลาที่คน งาม
ขันอยากข้ามสะพานทางใจไอ้ไปบ่พอขันอยากข้ามสะพานทางใจไอ้ไปบ่พอน้องสิรออยู่นี่ได้ผู้ใคร
รับปากไว้เดินวันนางน้องขอหอมรองไว้แน่เป็นคำที่จำคำไว้ในฝันบ่ต่อให้นางรอดอายเด้อน้องแม่ นาง
เมืองในไปวังเมืองกวงบนทางแค่หลวงของพญากุมพรผู้ใดมีบุญจังเห็นผู้สิได้เป็นแฟนน้องสักคนลำบากให้ไอ้นั้นอดทนแต่เจ้าอย่าสิเพียนวกวนกระโดดน้ำตนดำลงบาดาล
ความฝันเบิดเวลาจอยความฝันเบิดเวลาจอยเดี๋ยวเอาน้อยๆพอหัวใจตื่นมาหาวงเตือนขึ้นแล้วบ่พอบ่พอไว้บ่พอบ่พอเกิดหอดตั้งแต่นั้นที่ขึ้นเมื่อทางเวียงวังของไอายแม่นขบวนใหญ่ขันมากให้พร้อมที่มาขอดอบนอดมนอ มาขอ น้องเอ่ย